ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผม Santas จินติละพานิชนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนชื่อ channel เป็น Santas CH สัน CH ย่อมาจาก Channel นะ มีเสียงรบกวนคราวนี้เกิดข้อบกพร่องทางเทคนิคแน่นอนเสียงเข้ามารบกวนอย่างเยอะมากนะ ก็เราจะมาจอยเปิดเซิร์ฟกันนะ อันดับแรก คุณต้องพิมพ์ไปเลย multiplayer for Minecraft PE อยากให้ดูชื่อแอปเลยนะครับ นี่ครับ เห็นว่ามีคนสองคนทะลุออกมาจากกรอบสีฟ้านะ พิมพ์ไปตามนั้นเลย แล้วพอคุณเข้าไปมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะ คุณเข้ามามันจะมีให้เขียนเอาว่า register หรือว่าเอา log in ผมเอาได้ทั้งคู่แหละ ผมเอา register นะ ถ้าคนอยากเจอผมโอกาสมากกว่าก็ไปเจอก็ไปกดที่ register นะ คนถาม log in ก็หาถามแม่แล้วนะแม่ไม่ตอบวู้เรามีวิธีทางแก้นะ เข้าไปเลย กดไปที่ Google บวกนะ แล้วรอสักพักหนึ่งมันจะขึ้นมาเป็นหน้าจออย่างนี้นะ แล้วตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นเวอร์ชันอะไรก็ได้ที่เขาเข้ามา แต่เนื่องจากเวอร์ชันใหม่ของเราอะเรากดไปแล้ว 0.14 ไอ้นี่คือเอาโหมดจะเป็นโหมดอะไรก็ได้นะ รูปแบบ Survival Creative PVP Mini Game นะผมเอา Survival กัน เมื่อวานก็ไปหา มีน้องคนหนึ่งจะมาจอยกับผมแต่หาไม่เจอ หาไม่เจอ เซ็งนอนนอนหลับแม่งเลย <laughs> แบบไหนดีเนาะคนไทยคน ที่มันเขียน Daily อะไรน่ะ มันแปลว่าความแหลกเท่าไหร่ครับ ถ้ามาขึ้นสีส้มก็แนะนำอย่าครับ ไอ้เลือกเลขน้อยๆไว้ครับ แล้วเต็มเท่าไหร่เราต้องเข้าให้ทัน มี4เต็ม5แสดงว่าเรายังเข้าได้อยู่เอาไทยแลนด์ ไทยแลนด์อันนี้จะไม่เข้านะ เพราะว่ามันแหลกมาก Herobrine 1เต็ม5เข้าไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวงีบสักหน่อย และนี่คือคนที่ใช้ชื่อนะ เอ้ยแป๊บนึงลืม เอามากลับมาต่อนะ เกิดข้อผิดพลาดทุยเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเยอะนิดเล็กน้อยนะ Infinity มันคล้ายๆกับชื่ออนิเมะอันหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมก็ดูอยู่เอาไปแล้ว เป็นอนิเมะแนวฮาเลมนะ มินิเกมเข้าไปเลยดูที่จะเป็นมินิเกมไง แล้วคนที่จะเจอผมได้นะฮะ ที่ผมสอนตอนจบแล้วกัน เดี๋ยวสอนตอนออกจากไอเนี่ย เข้าไปเลย อ๋อ ชื่อเป็นอะไรไม่รู้ครับ เวลาเข้า Multiplayer for Minecraft PE ชื่อผมจะเกิดข้อผิดพลาด เป็นสันทัดตัว D ตลอดเลย พอเขาเปลี่ยนเป็นตัว S เข้าปุ๊บก็เป็นตัว D เออ ดีเจริญพรเถอะโยม กูไหว้ทันที อยากถามว่าทำไมไอ้เซิร์ฟพวกนี้ผมไม่รีวิว คือมันมีเซิร์ฟที่รีวิวได้เซิร์ฟหนึ่งคืออะกดผิดน่าจะเซิร์ฟนั่นแหละ เฮ้ย แล้วก็หายพิกอันนะส่วนที่เหลือผมรีวิวมาหมดแล้ว พิษ PVP 2 วิธีเข้าก็เหมือนคลิป PVP 1 ชื่อ ID ก็อยู่ในคลิป PVP 1 Bed War มันเข้าไม่ได้ GTA Sand เข้าได้แต่ไม่รู้วิธีเข้า ไม่รู้วิธีใช้ ไอ้นี่ก็เข้าไม่เป็น ไอ้นี่ก็เข้าไม่เป็นบล็อกฮันรีวิวไปแล้ว เออดี เออดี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 เจริญพร ทำไมหาไม่เจอ What the fuck ไทยแลนด์ไม่อยากเข้ามันแหละ MC 1ในไอ้2ใน3แบบเขาทำไม่ทันไม่ทันทันไม่ทันไม่ทันไม่ตึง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  อ๋ออะแหลก เฮ้ยเอาได้แล้วกำลังจะบอกอย่าตัดตอน อ่ะ ผมก็อยากบอกว่า skin นะทำเอง ให้เดี๋ยวนะ นี่ โอ้ ให้เปิดเซิร์ฟตัวเองเลยครับ กดไปที่บวก เอาเซิร์ฟไหนที่เรามีอยู่ บิวอ๋อไม่เอาอ่ะอยู่คนสร้างอะไรมั่วอีกกำลังสร้างอะไรแบบจินตนาการแบบ ไปไกล5 คน เอาไปเลย Survival ชื่ออะไรดีอ๋อปกติเวลาใครจะเข้ามาเจอผมได้นะครับจะเขียนนี้ครับ Santas คน ไทย นะ บางทีก็อยากล้อเลียนคนลาว <laughs> ไม่ใช่ละ รหัสถ้าคนแบบจอยกันเงี้ยแล้วถ้าไม่รู้อ่ะผมเอาเป็น 777 888 999 000แล้วกันโอเค ไปเลย กดไอ้นี่ไปเลยครับด้านล่าง งะ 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 อ๋อชุดก่อนนี้ถามว่าเป็นของใครนะ เป็นของคนที่จะเข้ามาจอเซิร์ฟเมื่อวานแต่เขาหาไม่เจอ ไหนๆก็มาแล้วเปิดประเดิมเลยดีกว่าคลังของใหม่ ไปเจอ creeper charge creeper ก็เลย เอามาเก็บเป็นหัวเลย แล้วนี้หัว creeper มันมี creeper เดินมาสอง charge creeper มาหนึ่ง skeleton มาหนึ่งอยากจะร้องไห้ตอนนั้น นั่นเราจะมาเอาอะไรอ๋อนี่ เอ็มอันเนี้ยแหละอันนี้ปู เปิดประเดิมคลังแสงพระแสงเลเซอร์ปี ที่177ย่าตอนนี้เราก็หลังจากที่เราไม่ได้ลงมานานนะครับก็ จะไปไหนวะ ก็มีการพัฒนาขึ้นเยอะนะ ฟอร์จูนยังไม่ได้แตะเลย ตัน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 เอามาแล้ว Infinity Power 4นะ มันต้องมีขยะอะไรหน่อยดี เดี๋ยวจะมาโชว์ถังขยะดูโคตรไว บล็อกอันนี้อะครับเป็นบล็อกอะไรสวยๆ อะไรที่มันเป็นขยะวะโอ้โหเกาะเดี๋ยวมันใช้ไม่ใช่ขยะ โอ้ยนี่ไม่ใช่ขยะเลย เต็ม ไอรอนโอ้โหประตูแล้วกัน มันน้อยไปอ่ะ กล่องข้างบนก็เป็นกล่องแบบไร้ค่า ต่ำไร้ค่าน่าขยักขยงอี ไอ้นี่แล้วก็มีเยอะแล้ว เอามาสัก 27นะ ท่านผู้ชมดูความเร็วมานะ ธรรมดานะอยู่นะ โอ้โหดูดยิ่งกว่า The Flash ปกติอะ1 2 3 4ทีละอันนะแต่อันนี้ล่ะถังขยะอันนี้ เปลืองงบกว่าเดิม แค่เท่าไหร่วะ1 2 3 4 5 6แค่เหล็ก11ก้อนและสติ๊กอีก1นะ แค่นั้นแหละคุณจะได้ถังขยะที่มันไม่อุดตันเป็นเวลา30ล้านปีนะ ตอนนี้ผมกะว่าจะ ยังมีงบไม่พอที่เราจะทำการ สร้างฟาร์มทองเพื่อทำ power เลวนะคนเลวเลวเลวพวกคนเลวชิบไม่ใช่ละ แอบธนูดีใจ เออใช่ทำฟาร์ม monster ดีกว่าเออ ดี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  ไม่มีคนเข้าเซิร์ฟเลยนะ สงสัยความดังเรายังไม่พอ ก็เป็นถังลาวาถังนมนะฮะเผื่อแบบ กิน แบบด่วนจีแบบไม่มีของกินแบบดิบๆเนื้อไก่ดิบๆแล้วแบบ เรามีทางแก้นะแบบ เราต้องถ้าเราไม่มีอาหารเรามีเนื้อซอมบี้เดี๋ยวกินเนื้อซอมบี้มันจะเพิ่มแล้วมันก็จะลดแบบรัวๆใช่ปะครับเรามีวิธีแก้นะ แค่เราต้องมีวัวอยู่ใกล้ๆมีถังหนึ่งถังแค่นั้นแหละ กินเนื้อซอมบี้ปุ๊บ ตัก milk นะตัก milk นะไม่ใช่ตัก milk นะ กินเนื้อซอมบี้แล้วรีบดื่มนม กินไปให้เต็ม นั่นแหละแค่นั้นแหละ น้องคนนั้นเขาก็ยังไม่มาสักทีนะฮะโอ้ ชุดเกราะมันได้เลิศมากนะProtection 3นี่ Protection 4เทา1 Unbreak 3อย่าถามว่าสมุด enchant ผมหายไปไหนหมด เอาไปทำอะไรเกี่ยวกับไอชุดเกราะดาบอะไรเนี่ยดาบไม่ได้ดาบไม่ได้ทำเลยนี่หว่า เอาในธนูเราก็เป็นธนูที่โคตรเทพมานะ ถ้าเป็นนั่นมี power อีกไหมอะสมุด enchant นี่ ลืมไปหีบนี้มีของอ่ะเบ็ดตกปลา เขาบอกว่าเบ็ดตกปลาสามารถตบขยะขึ้นมาได้นะ บางทีก็ตบ stick บางทีนี่ไอเนี่ยผมยังไงอะเบ็ดตกปลาพังไปแหละอะไรอ่ะอย่าไม่เชื่อว่ายายแมงมุมหายไปไหนไหนวะ อยู่ข้างไหนวะยายแมงมุมยายแมงมุมอยู่ไหนอ้ออยู่อันนี้นี่วะก็เยอะพอสมควรนะฮะพอกลางคืนก็ตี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 แล้วพอชุดเกราะพังผมก็คราฟชุดเกราะละแบบใกล้พังจริงแล้วเอามาซ่อมนะ item ผมก็มีอุปกรณ์ของกันนั่นนี่ครับคลิปหน้าเรายังไม่สร้างนี่นะเราจะไม่สร้างเขาเรียกว่าอะไรเรายังไม่สร้างฟาร์ม monster นะเดี๋ยวเราจะมาสร้างเดี๋ยววะนี่มันใช้เท่าไหร่10 ก้อนไม่ใช่หรอไม่รู้ว่าลาวาใต้เนี่ยใต้เหมืองกันแสนจะลึกลับแล้วก็ขุดมันมาได้แล้ว แล้วเพชรเราก็ใช้ฟอร์จูนขุดเฮ้ตอนนั้นผมลืมพูดอะไรไปปะผมพูดผิดอะไรไปปะรู้สึกเหมือนกับมันมีรักของผมเหมือนกับผมพูดผิดอะไรไปแล้วแบบทำให้ท่านผู้ชมงงอ่ะอ้อฟอร์จูนอะไม่ได้ไม่แตะเลยแทบไม่แตะคือยังไงอ่ะมันไปเจอเพชรคือขุดลงไปเยอะแหละผมรู้ว่าท่านผู้ชมเบื่อในการลงเหมืองแบบโอ้ลงเหมืองแล้วมันจะมีอะไรเหรอวู้ก็เห็นใจท่านผู้ชมอะนะก็เลยไม่ขุดเหมืองให้ดูนะฮะก็เจอ diamond นะฮะ drop มากที่สุดก็3อะถ้ามีงบหน่อยนะทำฟาร์มข้าวเลยไม่ใช่ผมมีแครอทนะได้จากซอมบี้ฟาร์มเหล็กก็เหมือนเดิมนะไอ้แวะไปดูหน่อยแล้วกันคลิปก็ใกล้จบแล้วอีกประมาณ30 วิจ้าฮ่าวอเตอร์ไอNPC เป็นอะไรไม่รู้มันกระจุกอยู่ตรงนี้ไก่เกียงไม่ได้ออกนะโอ้โหเพิ่มจากตอนนั้นกระจึ้งหนึ่งเพราะผมไม่ค่อยได้เข้า Survival นะฟอร์จูนนี่ทำการซ่อมแล้วนะเพชรมีเยอะซ่อมมันเสียดายอ่ะตอนนี้เห็นไอ้รอดเป็นไรเป็นขยะอีก30 วิจบใช่ไหมได้เงียบ
ก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องจากลางไปแล้ว สวัสดีครับ